เมื่อเริ่มแสงของวันใหม่ ภาพชาวประมงต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ เป็นภาพที่คนในชุมชนคุ้นเคยและพบเห็นได้ในทุกวัน เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง หาปู หาปลา เพื่อนำมาสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง และบางครั้งอาจนำสินค้าทะเลนี้ไปแปรรูปด้วย โดยในพื้นที่ชุมชนหัวเขาจะมีศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำแยกกันไปในแต่ละจุดตามหมู่บ้าน แต่ที่น่าสนใจคือ ศูนย์เพาะพันธุ์ปูในชุมชน โดยสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างมากต่ออาชีพประมงของคนในพื้นที่ ชุมชนหัวเขาแดงนั้น มีความโดดเด่นทั้งด้านวัฒนธรรม ศาสนา อาชีพ เป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางภูมิศาสตร์ มีภูเขาและทะเลล้อมรอบ ซึ่งมีทรัพยากรที่โดดเด่น รวมไปถึงระบบนิเวศป่าชายเลน ซึ่งในชุมชนเองนั้นยังมีศูนย์ให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลน แก่คนในชุมชนและบุคคลภายนอกที่สนใจ ทั้งนักศึกษา ประชาชน โดยความสำคัญของระบบนิเวศป่าโกงกางบ้านหัวเขานั้น ไม่ได้มีบทบาทเพียงแต่ช่วยให้สัตว์น้ำที่ถูกเพาะพันธุ์อยู่รอด แต่ยังมีความสำคัญต่างๆ เช่น ป่าชายเลนทำหน้าที่ดักกรองสารพิษและสารปฏิกูลต่างๆ จากบนบกไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล เช่น โลหะหนัก และขยะตลอดจนคราบน้ำมันต่างๆ จากริมฝั่งทะเลขึ้นสู่แนวภูเขาของชุมชน จะพบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อย่างสถาปัตยกรรมในอดีต ป้อมปราการหมายเลข 9 ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าพื้นที่ตั้งป้อมเดิมนี้มีทะเลทรายล้อมรอบ เพราะจากการขุดชั้นดินทรายสำรวจก็เจอทรายทะเล และมีทางเดินด้านหลังป้อม ไปพระเจดีย์เขาน้อยที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับหัวเขาแดง ให้สังเกตช่องยิงปืนจะมีลักษณะเอียง เพื่อป้องกันการถูกข้าศึกยิงใส่อย่างนั้นเอง